ดวงของชาว ราศีมังกร ดวงชะตา มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ ที่ดุจดังเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ดวงการเงินเป็นดวงการเงินที่เรียกว่า จะเป็นดวงการเงินที่มีทรัพย์มาก ดวงชะตาของชาวราศีมังกรเป็นดวงชะตาที่เปิดลาภลอยใหญ่นะครับ เป็นดวงที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่ เป็นดวงชะตาที่อาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่ที่อาจจะทำให้ชาวราศีมังกร มีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เรียกว่าเป็นโชคลาภราวกับปาฏิหาริย์ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เป็นแบบว่าอาจจะได้โชคลาภที่เป็นการเงินก้อนใหญ่ อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านแบบ กระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้ เรียกว่าชาวราศีมังกร เป็นดวงชะตาที่การเงินขึ้นเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก อาจารย์ทำนายว่าชาวราศีมังกร ท่านอาจจะได้ ลาภการเงินก้อนใหญ่ อาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากหลายทิศหลายทาง ไม่ว่าการเงินจะมาจากทางด้าน ธุรกิจการค้าการขาย มาจากงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภที่มาจาก การเสี่ยงโชค สวัสดีครับ ในคลิปนี้อาจารย์ ก็จะมาเปิดไพ่ยิปซี ทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีมังกร ในเรื่องของ เลขมงคลนำโชคสามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีมังกร ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า ชาว ราศีมังกร ท่านจะมีเลขนำโชคสามตัวเป็นเลขอะไร และชาวราศีมังกร ท่าน มีเกณฑ์ที่อาจจะได้โชคลาภลาภลอยโชคใหญ่กันหรือไม่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ การทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายแบบกว้างๆหากคลาดเคลื่อนประการใด ก็ต้องขออภัย ทุกท่าน ไว้ณที่นี้นะครับ การดูดวง เป็นความเชื่อ ส่วนบุคคล โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชม ดวงของชาว ราศีมังกร ดวงชะตา มีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ที่ดุจดังเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยช่วยเหลือ ดวงการเงินเป็นดวงการเงินที่เรียกว่า จะเป็นดวงการเงินที่มีทรัพย์มาก ดวงชะตาของชาวราศีมังกรเป็นดวงชะตาที่เปิดลาภลอยใหญ่นะครับ เป็นดวงที่อาจจะได้ลาภทรัพย์ใหญ่ เป็นดวงชะตาที่อาจจะได้ลาภการเงินก้อนใหญ่ที่อาจจะทำให้ชาวราศีมังกร มีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เรียกว่าเป็นโชคลาภราวกับปาฏิหาริย์ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เป็นแบบว่าอาจจะได้โชคลาภที่เป็นการเงินก้อนใหญ่ อาจจะได้ลาภการเงินที่เป็นหลักแสนหลักล้านหลักสิบล้านแบบ กระทันหันปัจจุบันทันด่วนได้ เรียกว่าชาวราศีมังกร เป็นดวงชะตาที่การเงินขึ้นเฟื่องฟูเป็นอย่างมาก อาจารย์ทำนายว่าชาวราศีมังกร ท่านอาจจะได้ ลาภการเงินก้อนใหญ่ อาจจะได้ลาภการเงินที่มาจากหลายทิศหลายทาง ไม่ว่าการเงินจะมาจากทางด้าน ธุรกิจการค้าการขาย มาจากงาน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโชคลาภที่มาจาก การเสี่ยงโชค ทำนายว่าชาวราศีมังกรท่านมีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากในเรื่องของการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีมังกร เรียกว่าถ้าชาวราศีมังกรท่านใดเนี่ย คิดอะไรเอาไว้ในใจ ทำนายว่าก็อาจจะเป็นตามนั้นได้ ดวงของชาวราศีมังกรนะครับ ทำนายว่าท่านก็จะมีเซนส์ที่แม่นยำ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะ ใครที่มีแนวทางอะไรในใจที่จะไปลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชค ทำนายว่าชาวราศีมังกรสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้เนี่ยก็อาจจะเป็นตามนั้นได้ นะครับ ใครที่ตั้งตารอคอยอะไรอยู่ก็ตามไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรอคอยเรื่องงานเรื่องเงิน หรือว่าเรื่องโชคลาภ ทำนายว่าท่านจะสมหวังประสบความสำเร็จ นะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่ ที่อาจจะได้แบบทำให้ชีวิตท่านสบายขึ้น ดูแบบนี้นะครับท่านอาจจะได้โชคลาภลาภลอยใหญ่อาจจะได้การเงินก้อนใหญ่ อาจจะได้ที่อยู่อาศัยใหม่ อาจจะได้ลาภลอยใหญ่อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกรนะครับวันนี้นะครับไพ่ เด่นในเรื่องของ สิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้นะครับไพ่ The World และไพ่ The Hermit นะครับขึ้นมาในตำแหน่งที่เชื่อมโยงกันและเป็นตำแหน่งที่ทับตัว ตรงนี้นะครับใครที่ ไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆหรือว่าไปวัดวาอารามนะครับนะอะไรแบบนี้ นะถ้าท่านไปกราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย สิ่งที่ท่านขอเอาไว้นะครับก็อาจจะ สมหวังในไม่ช้านี้ก็เป็นได้ ก็ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินการงาน นะเรื่องความรักนะครับตรงนี้เนี่ยท่านก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวัง นะ และเด่นมากเลยนะครับวันนี้อาจารย์ดูในเรื่องของการเงินเนี่ย นะใครที่ นะอาจจะไปเสี่ยงเซียมทรงเซียมซีอะไรแบบนี้ นะหรืออาจจะไปจุดธูปเลขอะไรแบบเนี้ยที่ในวัดวาอารามหรือท่านอาจจะไป กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและบังเอิญก็อาจจะได้ธูปลงธูปเลขอะไรมาแบบนี้ อ่าตรงนี้อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ก็บนลองจุดดูนะนะครับ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่เรียกว่าเป็นดุจดังราวปาฏิหาริย์นะครับเพราะวันนี้ไพ่ The World ขึ้นมาแล้วก็ไพ่ The Hermit นะครับตรงนี้แหละนะสำคัญมากเป็นตำแหน่งที่ทับกลางตัวนะครับเรียกว่า เป็นดวงชะตาที่ไม่ขาดทรัพย์เป็นดวงชะตาที่อาจจะได้ลาภลอยใหญ่ดุจดังเหมือนเป็นปาฏิหาริย์ ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากเจ้าที่เจ้าทาง นะครับนะ การหลับแล้วฝันเห็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับนะ ท่านอาจจะได้เจอเนื้อคู่คนถูกใจอันนี้มาที่ความรักนิดนึงเพราะวันนี้นะครับไพ่ The World ขึ้นทับตัวเนี่ย อาจารย์ต้องบอกว่า ชาวราศีมังกรท่านก็มีเสน่ห์นะเรียกว่ามีเสน่ห์แรงเลยทีเดียวนะครับใครที่ยังโสดนะฮะยังไม่อะไรกันอยู่แบบเนี้ยนะ อาจจะมาเจออาจจะไปเจอคนถูกใจที่อาจจะดูแลเรื่องการเงินกับท่านได้ เรียกว่าชาวราศีมังกรอาจจะได้ไปเจอคนอุปถัมภ์ได้ ในเรื่องความรักนะครับ ก็จะเป็นคนที่ลักษณะที่มีอายุมากกว่าท่าน นะอาจจะมีอายุมากกว่าท่านหน่อยนะ แล้วก็ท่านใดนะครับที่ นะ มีแฟนแล้วนะมีแฟนแล้ว ท่านอาจจะได้โชคลาภที่มาจากคนรักของท่านได้ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อมนะครับนะ ใครที่เป็นนักลงทุนทางด้านการเสี่ยงโชค ก็อาจจะดูที่เลขอายุของคนรักของท่าน นะเลขเลขที่เกี่ยวข้องนะครับวันเกิดอายุอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะ ท่านมีเกณฑ์อยากจะได้ย้ายที่อยู่อาศัยใหม่ย้ายงานใหม่ ไปอยู่ในที่ที่ดีกว่าเดิมนะครับนะ หรือใครที่ตั้งเป้าที่จะไปซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ ทำนายว่าท่านก็จะได้ไปซื้อ นะครับทำนายว่าท่านอาจจะมีลาภการเงินใหญ่ไปซื้อได้ นะ ดวงของชาวราศีมังกรนะครับ ท่านอาจจะได้วัตถุมงคลอะไรบางอย่างที่อาจจะมาเสริมโชคลาภแก่ท่าน ก็เป็นได้นะอันนี้ขึ้นมานะครับ อย่างที่อาจารย์บอกเอาไว้นะครับท่าน มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำเพราะว่าวันนี้นะครับไพ่ที่เด่นที่เกี่ยวกับเรื่องของลางสังหรณ์ ก็คือไพ่ พระราชาถือไม้เท้า ตรงนี้นะครับอะไรที่ท่านคิดเอาไว้เนี่ยที่เป็นแนวทางเรื่องของการเงินหรือว่าโชคลาภอาจารย์ทำนายว่าท่านจะมีเซนส์แม่น ทำนายว่าท่านก็จะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำอะไรที่ท่านคิดเอาไว้ก็อาจจะเป็นตามนั้นได้นะครับนะถ้าท่านมีแนวทงแนวทางเลขเลิกอะไรในใจเนี่ย อาจจะเป็นสิ่งนั้นที่จะประสบความสำเร็จของลาภเป็นเรื่องของลาภใหญ่ของท่านได้นะครับอาจจะได้โชคลาภจากสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้นะ ท่านอาจจะได้โชคลาภ แบบเก่าๆอ่าแนวทางเก่าๆเคยตามกันมาเนิ่นนานแล้วนะครับนะอาจจะประสบความสำเร็จในไม่ช้านี้ก็เป็นได้นะอาจจะไปประสบความสำเร็จในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าดวงนะครับขึ้นมาเนี่ยนะจะมีเลขเก่าๆอะไรที่ ท่านจะต้องแน่วแน่เนิ่นนานเนี่ยเพราะนี้มีไพ่ดาบเบอร์หนึ่งขึ้นเนี่ย อะไรที่มันเนิ่นนานที่มันตามมานานเนี่ยเนี่ย อาจจะเป็นโชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้นะครับ นะ ก็ถือว่าเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้างที่จะ ดีนะครับนะของชาวราศีมังกรในเรื่องของการเงินและโชคลาภนะรวมไปถึงเรื่องการงานด้วยวันนี้มีไพ่เนี่ยไพ่ ไพ่ พระราชาถือไม้เท้าเนี่ยทำนายว่าท่านก็จะมีตำแหน่งที่เพิ่มขึ้นอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การสอบสมัครงานสอบสัมภาษณ์งานต่างๆทำนายว่าจะผ่านทำนายว่าจะได้นะครับ ใครที่ มีงานทำอยู่แล้วหรือว่าจะไปทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมมีไอเดียที่จะไปทำธุรกิจเสริมเพิ่มเติมต่างๆตรงนี้นะครับสิ่งที่ท่านคิดเอาไว้เนี่ย ทำนายว่า ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ท่านคิดจะทำท่านลงมือทำนะนะครับ งานด้านการสอนงานด้านการแพทย์ นะครับงานด้านการนวดงานด้านการแพทย์แพทย์แผนโบราณต่างๆแผนปัจจุบันแผนโบราณต่างๆทำนายว่ามีความก้าวหน้าการเงินดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่ เลขนำโชค สามตัว ของชาว ราศี มังกรกันนะครับ ตำแหน่งที่หนึ่งนะครับเป็นไพ่ The Hermit นะครับไพ่ The Hermit ไพ่ The Hermit นะครับอันนี้ก็จะเป็นไพ่หมายเลขเก้านะตำแหน่งที่หนึ่งจะเป็นเลขเก้านะครับ นะ ไพ่ใบนี้นะครับนะเหมือนเป็นครูบาอาจารย์ เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเหมือนเป็นเทวดาประจำตัวที่เรียกว่าอาจจะมาให้โชคลาภแก่ท่านก็เป็นได้ อาจจะมาในรูปแบบของความฝัน อาจจะมาในรูปแบบของเรียกว่า ดลจิตดลใจอะไรประมาณนี้นะอ่าเรียกว่าถ้าท่านจะไปลงทุนอะไรเนี่ยเหมือนจะเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจับมือท่านเนี่ย ซื้ออะไรแบบนี้ได้เออประมาณนี้นะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับวันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณกันนะนะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับนะเป็นไพ่ หมายเลขเก้าตำแหน่งที่หนึ่งเป็นเลขเก้านะครับ ตำแหน่งที่สองนะครับเป็นไพ่ The World ก็หมายถึงเทพไทยเทวดาให้พรให้โชคลาภเหมือนกันอันนี้นะครับไพ่ใบนี้นะครับก็หมายถึงคนรักอาจจะไปเจอคนรักคนถูกใจอะไรแบบนี้ได้นะฮะ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ เมเจอร์หมายเลขยี่สิบเอ็ดนะครับตำแหน่งที่หนึ่งจะเป็นเลขยี่สิบเอ็ดหรือว่าสองหนึ่งนั่นเองนะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งที่สาม เป็นไพ่ เด็กถือดาบอ่าอันนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่ที่ไม่ค่อยฟัง ไม่ฟังใครมีความดื้อรั้นนะครับนะ ก็ตำแหน่งนี้นะครับอาจจะมีปัญหากับผู้ใหญ่ที่บ้านของท่านหรือว่าผู้ใหญ่ในงานได้แต่แบบเล็กน้อยนะอาจจะมีอาการงอนกันไม่คุยกันอะไรประมาณนี้นะครับไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ตีเป็นเลขศูนย์นะฮะ ตำแหน่งที่สี่นะครับ เป็นไพ่ห้าไม้เท้า อันนี้จะเป็นข้อเสียนิดหนึ่ง ใครทำงานกันเป็นหมู่คณะนะในช่วงระยะวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ถ้าอาจจะมีการขัดแย้งกัน งานการอะไรต่างๆก็ดูจะติดขัดนะครับทำอะไรก็ไม่ค่อยจะราบรื่นเท่าไหร่นะโดยเฉพาะการทำงานกับคนหมู่มาก หรือถ้าเกิดว่าท่านทำงานแล้วมันต้องทำกันรวมกลุ่มอะไรหลายๆคนอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ค่อยดี จะมีความคิดเห็นต่างคนต่างคิดนะครับซึ่งก็จะเป็นปัญหากันไม่ค่อยลงตัวกันอะไรประมาณนี้นะ แต่ก็จะเป็นช่วงระยะสั้นๆนะครับอันนี้ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่ หมายเลขห้านะครับตำแหน่งที่สี่เป็นเลขห้านะ ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นไพ่ หกถ้วยนะครับนะไพ่หกถ้วย ไพ่หกถ้วยหมายถึงอะไรเก่าๆแฟนเก่าท่านอาจจะไปเจอแฟนเก่าอาจจะเจอเพื่อนเก่า นะครับอะไรแบบนี้ได้นะ หรือว่าท่านอาจจะลงทุนทางด้านอะไรที่มันเก่าๆเช่นเลขเก่าๆอะไรแบบนี้ เลขเดิมๆที่ท่านนะเคยแบบลงทุนเอาไว้เนิ่นนานมาแล้วเนี่ย อันนี้ก็แนะนำว่าท่านอาจจะต้องลงทุนต่อไปนะครับ ถ้าท่านลงทุนต่อไปก็อาจจะสำเร็จได้อาจจะสมหวังในเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ได้ครับ ตำแหน่งที่ห้านะครับเป็นหกถ้วย ถ้วย ก็จะเป็นเลขหกนะครับเป็นตำแหน่งที่ห้า มาดูที่ตำแหน่งที่หกนะครับ ตำแหน่งที่หกเป็นไพ่ ถ้วยเบอร์หนึ่ง อันนี้ใครที่ทำงานด้านคาเฟ่ทำธุรกิจคาเฟ่นะ หรือว่าธุรกิจอาหารนะครับตอนนี้อาจารย์ทำนายว่าการเงินดี นะ ใครที่ทำธุรกิจที่เกี่ยวกับ งานนวดงานสปาทำนายว่าการเงินดีงานด้านเฟอร์นิเจอร์ทำนายว่าการเงินดีนะครับ งานด้านที่เกี่ยวกับขนมหวานก็ดี งานด้านที่พักรีสอร์ทก็ดีนะครับอันนี้ ทำนายว่าการเงินดี ราบรื่นนะครับนะ อาจจะได้ตกแต่งที่อยู่อาศัยใหม่ด้วยนะครับแบบนี้อาจจะได้ซื้อที่อยู่อาศัยใหม่ได้ นะ ไปไปนี้นะครับมันไม่ใช่ไม่มีเลขนะครับอาจารย์ก็จะตีเป็นเลขศูนย์นะ ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับตำแหน่งที่เจ็ดเป็นไพ่ เบอร์หนึ่งรูปดาบ ความหมายของไพ่ใบนี้นะครับหมายถึงความแน่วแน่ ความมั่นคงจนประสบความสำเร็จ นะ นะครับแล้ววันนี้นะครับไพ่ที่เชื่อมโยงกันกับไพ่ ดาบเบอร์หนึ่งนะครับเป็นไพ่หกถ้วยด้วยอันนี้นะเรียกว่าอะไรที่เป็นเก่าๆเนี่ย ท่านนำกลับมาทำใหม่ทำนายว่าจะประสบความสำเร็จนะการลงทุนด้านการเงินต่างๆการลงทุนด้านโชคลาภ นะทำนายว่าท่านก็อาจจะได้โชคลาภจากแบบเก่าๆหรือว่าสิ่งท่านติดตามมาเนิ่นนานแล้วนะครับอันนี้ ไพ่ตำแหน่งที่เจ็ดนะครับเป็นไพ่ที่ไม่มีเลขนะฮะ อาจารย์ตีเป็นเลขศูนย์นะครับ ตำแหน่งที่แปดนะครับตำแหน่งที่แปดเป็นไพ่ ห้าถ้วย ไพ่ห้าถ้วยเนี่ยหมายถึงครึ่งครึ่งกลางกลางกลืนไม่เข้าคายไม่ออก อันนี้ความหมายของไพ่นะ หมายถึงนะว่าถ้าชาวราศีมังกรท่านมีแนวทางเลขอะไรในใจ ท่านอาจจะต้อง ลดลงมาแต้มหนึ่งนะครับแล้วก็บวกไปแต้มหนึ่งนะอันนี้ นะครับ ถ้าจะต้องระวังเรื่องของการเสียเงินไปกับการซ่อมแซมโทรศัพท์ซื้อโทรศัพท์ใหม่ หรือว่าคอมพิวเตอร์ใหม่อาจจะมีการซ่อมคอมพิวเตอร์ซ่อมแท็บเล็ตอะไรแบบนี้ได้นะครับ นะ อาจจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ท่านใช้เป็นประจำในงานของท่านเนี่ยเสียหายนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับเป็นไพ่หมายเลขห้านะครับเป็นไพ่ห้าถ้วย ตำแหน่งที่แปดจะเป็นเลขห้านะครับ มาดูที่ตำแหน่งที่เก้า ตำแหน่งที่เก้าเป็นไพ่ The Devil ขออภัยไม่ใช่เป็นไพ่ The Death นะครับไพ่ The Death เนี่ย ก็จะเป็นไพ่ที่ในภาพเนี่ยเราเห็นว่ามี ยมทูตนะครับใส่ชุดเกราะสีดำถือดอกจันถือธงดอกจันมาขี่บนม้าสีขาวนะครับแล้วก็มีคนป่วยนอนอยู่ใต้ม้า มีผู้หญิงกับเด็กนะกำลังนั่งอ้อนวอนขอนะครับแล้วก็มีเหมือนคนที่ดูคล้ายๆเหมือนเป็นนักบวชเนี่ยชุดสีเหลืองๆเนี่ยกำลังไปเจรจากับยมทูตอะไรแบบนี้อยู่ ตรงนี้นะครับไปที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของพลังงานน้ำมันงานด้านร้านแก๊สต่างๆทำนายว่าการเงินดี งานด้านสาธารณสุขนะครับหมอพยาบาล นะ ทำนายว่าการเงินดี งานด้านที่ เกี่ยวกับการกู้ภัยการเสี่ยงภัยทำนายว่าการเงินดีนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับนะเป็นไพ่เมเจอร์หมายเลขสิบสาม ตำแหน่งที่เก้าเป็นเลขสิบสามนะครับเป็นเลขหนึ่งสามนะ ตำแหน่งที่สิบนะครับตำแหน่งที่สิบเป็นไพ่ พระราชาถือไม้เท้า ไพ่ใบนี้นะครับอย่างที่อาจารย์ได้บอกเอาไว้ว่าหมายถึงการมองการไกล นะหมายถึงสิ่งที่คิดเอาไว้ จะประสบความสำเร็จนะครับนะหมายถึงการสมหวังในสิ่งท่านคิดเอาไว้ นะการลงทุนต่างๆใหม่ๆเนี่ยการลงทุนใหม่ๆต่างๆท่านเนี่ยทำนายว่าการเงินดีเห็นผลดีนะครับ ไพ่ใบนี้นะครับไม่ที่ไม่มีเลขนะครับนะฮะก็จะเป็นเลขศูนย์นะ เรามาดูที่เลขนำโชคสามตัวชุดที่หนึ่งของชาวราศีมังกรกันนะครับ หลักร้อยนะครับเป็นเลขศูนย์ หลักสิบนะครับเป็นเลขหนึ่ง หลักหน่วยนะครับเป็นเลขสาม เลขนำโชค สามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศี มังกรนะครับชุดที่หนึ่งนะ หลักร้อยนะครับเป็นเลขศูนย์ หลักสิบเป็นเลขหนึ่ง หลักหน่วยเป็นเลขสามนะครับ เลขนำโชคสามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีมังกรชุดที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเลข ศูนย์หนึ่งสาม นะครับเป็นเลขศูนย์หนึ่งสามนะครับ มาดูกันที่ เลขนำโชค สามตัว ของชาวราศีมังกรในชุดที่สองนะครับ หลัก ร้อยนะครับเป็นเลข หนึ่ง หลักสิบเป็นเลขห้า หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับ เลขมงคลนำโชคสามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีมังกรในชุดที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นเลขหนึ่งห้าศูนย์ นะครับเป็นเลขหนึ่งห้าศูนย์นะครับ มาดูที่เลขมงคลนำโชคสามตัวของชาว ราศี มังกรใน ชุดที่สามนะครับ ชุดที่สามนะครับ หลักร้อยนะครับหลักร้อย ก็จะเป็นเลขศูนย์ หลักสิบเป็นเลขศูนย์ หลักหน่วยเป็นเลขหนึ่งนะครับ เลขมงคลนำโชคสามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศี มังกรในชุดที่สามนะครับก็จะเป็นเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับเป็นเลขศูนย์ศูนย์หนึ่งนะครับ มาดูที่เลขนำโชคสามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาว ราศีมังกรในชุดที่ สี่นะครับ หลักร้อยนะครับเป็นเลขสาม หลักสิบเป็นเลขห้า หลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะครับ เลขนำโชคสามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีมังกรในชุดที่สี่นะครับ ก็จะเป็นเลข สามห้าศูนย์นะครับเป็นเลขสามห้าศูนย์นะครับ เลขที่อาจารย์ดูในวันนี้นะครับเรียกว่าเป็นเลขมงคลนำโชคสามตัวเสริมดวงโชคลาภของชาวราศีมังกร ในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ ท่านก็สามารถนำเลขตรงนี้นะครับไปเป็นฤกษ์ยาม ในการย้ายบ้าน ในการซื้อบ้านในการย้ายที่อยู่อาศัยก็ได้ เอาเป็นฤกษ์ยามในการทำธุรกิจการค้าต่างๆก็ได้ เอาเป็นฤกษ์ยามในการพูดคุยเจรจาเรื่องของการเงินก็ได้ นะเอาไปเป็นฤกษ์ยาม ในการออกรถซื้อบ้านก็ได้สมัครงานก็ได้นะครับ หรือใครนะครับที่จะเอาไปเป็นแนวทางในการลงทุนทางด้านโชคลาภ เอาไปเป็นแนวทางในการลงทุนด้านการเสี่ยงโชค ก็ได้นะครับก็ไม่แน่นะนะครับชาวราศีมังกร ท่านก็จะได้ลาภลอยโชคใหญ่นะอาจจะจับพลัดจับผลูจับไปจับมานะครับอาจจะได้ลาภใหญ่ก็เป็นได้นะ ไม่แน่นะครับอาจจะได้โชคใหญ่ อาจจะได้รางวัลที่หนึ่งเลยก็เป็นได้นะครับนะชาวราศีมังกรนะครับนะอาจจะได้เป็นเศรษฐีลาภใหญ่ อาจจะได้เป็นเศรษฐีหลักล้านหลักสิบล้านได้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ ก็เป็นการทำนาย เป็นการพยากรณ์จากไพ่ยิปซี ท่านใดที่จะนำข้อมูลของอาจารย์ไปใช้ ท่านก็จะต้องใช้วิจารณญาณกันด้วยนะครับเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะฮะแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากที่จะไหว้บูชาขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อเป็นการเสริมดวงโชคลาภแนะนำให้ชาวราศีมังกรไหว้ขอพรกับพ่อปู่นารอดไหว้ขอพรกับ องค์เจ้าที่เจ้าทาง ที่อยู่อาศัย ก็จะเป็นการเสริมดวงโชคลาภ ให้กับชาว ราศี มังกรนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากทุกท่านนะครับกดไลค์ กดแชร์ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามให้กับอาจารย์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกัน ก็ขอให้ทุกท่านครับโชคดี มีโชคลาภ ลาภลอยโชคใหญ่กันทุกๆคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ